มันเป็นอย่างไรไปแล้วมันเหลือป้อหลวง มันแจ้งหาตายเนี่ย ลักจะมาซีดฟอร์มาลินเฮ้ยฮา ระวังเนอะถ้ามันเติกเป็นป้อหลวงอะเอาเขี้ยวโล่มนะบ่า จำไว้
อะจืบ
โอ้ยเซนแล้วก็กินยาตาย
เอาเขี้ยวเข้ากันหันเลย
ก็ขิงยังมันเนี่ย
อ้าว
โอ้ป้อหลวงเสมสวัสดีครับ
อ๋อว่าแต่ อ๋อหวัดดีหวัดดี มาใหญ่ๆ
เอารถมาล้างครับ
อ๋อบัดนี้เอาผ้ามาซักอ่ะ
มาใช่ครับเอารถมาล้างครับ
อ๋อรถมาล้าง สบายดีก็
ครับผม
อ๋อสบายดี ช่วงนี้ล่ำซ้ำเนาะ
ครับ
สตางค์มีก็วันนี้พ่อหลวงมาได้เอาสตางค์มาสักกำอ่ะ
อ๋อ
ไปกินกาแฟป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอู้ธุระตัวกำ
ครับ
เนาะ
ได้
สตางค์มีอ่ะ
มี
เอาไปมา มาเข้าใจไหม ของมานี่นั่งฮะ อ่า เออประเดี๋ยวนี้ไอ้เสมเพื่อนลุงชัยล่ะ
เนี่ย
พวกมันโทรเข้ามาสองสามวันนั่นเนอะโทรหาพ่อหลวงนะสองสามวันละ ก็โทรปรึกษาเรื่องลุงชัยนะกะ มันบอกพ่อหลวงว่าช่วงเนี้ย ลุงชัยเข้าหงยาออกหงยา เข้าน้ำบ่กิน เรียกอะหากเป็นวะวะหากหากเนี่ย คือพ่อหลวงก็บ่ม่วนใจนะ พ่อหลวงก็บ่ม่วนใจได้ยินไอ้เสมมันมาอู้ยี่ไอ้เสมมันก็ไปห่วงลุงชัยอะ ตามที่มันอู้มาคือไปห่วง เข้าใจก็แต่ลุงชัยนี่คือมาฮักตัวเก่า แล้วพ่อหลวงเนี่ย ก็ตึงได้หูประวัติกิตติศักดิ์ของลุงชัยอ่ะ มันก็ถึงหูทั่วกันหมดว่าลุงชัยนี่เป็นนักดื่ม กินบบัญญะบัญญังยะ กินบางวันเอาหัวเตียวต่างตีนก็มีอ่ะมันแตกก่อนมันเป็นเรื่องแตกก่อน
มันไปแตะไหน ใครไปเอาหัวเตียวต่างตีนว่าไปเลย
เอ้าก็พ่อหลวงได้ยินมาอย่างนั้นกิตติศักดิ์ของลุงชัยนะ
เออเพราะ
บางวันเตียวกินเสื้อผ้าก็บ่ใส่อ่ะ
เออ
มันจะมีแต่ก่อตามที่พ่อหลวงสืบทราบมานี่
มังมี มังมี
เสื้อผ้าบ่ใส่
มามี
มันมีใส่ถึงวันก็
ใส่ตุงวันน่ะ
เตียวในนี่เหรอ
ใส่ตุงวันน่ะ
เปลี่ยนพ่อเหรอ
เปลี่ยนกะ
เปลี่ยนอย่า
เออ
ตื่นขึ้นมาหน้าบ่ได้ล้างก็ใส่เลยมีก็ ถ้าจะมี
ตื่นขึ้นมาก็ต้องล้างหน้าก่อนกะ แล้วก็กิน
อ๋อแต่แจ้งมาก็คือต้องกินแล้วค่ะ ตามที่พ่อหลวงได้สืบทราบมา
แม่ แม่น
โอ้ กินแบบโต๊ะน้ำเมียงก็มีป่ะใจกะได้ยินข่าวแม่
มามี
มีก็
มามี
แจ้ในน้ำเมียงนี่นะ
มามี
เอาบะหมี่ ด้วยความเป็นห่วงของไอ้เสมมันโทรเข้ามาปรึกษาพ่อหลวง พ่อหลวงก็ได้อู้กับมันพ่องละ เนอะ
เนาะ
อันนี้มันเป็นเรื่องสมมุติ เพราะว่าลุงชัยเนี่ยเป็นคนมีหน้ามีตาหรอก มีหูดังตัว มีปากตัว
มันก็ต้องมีอ่ะ แล้วป้อหลวงยังมี มีแก้มตามีหูดังมีปาก
ฮะก็พ่อหลวงอู้หูฟังว่าลุงชัยเป็นคนมีหน้ามีตาเป็นคนของประชาชนเป็นคนของสังคมจะเนี่ยอย่างก็ต้องระวังพ้อง
อืม
เวลาลุงชัยเข้าส้วม เวลาเข้าห้องน้ำขี้เบ่งก็ต้องก้อยๆกลัวเปิ้นจะได้ยินเกิดเปิ้นตัวมาอ่ะ เข้าใจก่อนก็ก้อยยุ้มห้องก็ได้หรอกยุ้มห้องจะไปปล่อยพระเพพระเพอีบัดได้บัดได้พ่อหลวงพอแล้วนะบัดได้ ก็ก้อยยุ้ม
เออ แล้วแต่ป้อหลวงเด้อรำคาญ
เอาอีเข้าเรื่องเข้าเรื่องเลยพ่อหลวงจะเข้าเรื่องอันนี้เป็นเรื่องสมมุตินะ
อู้มา
บัดเดี๋ยวนี้ เอฟ ซี อย่างลุงชัยมันหลายทั่วประเทศเนาะพ่อหลวงจะอู้นะฟังเนอะเจ้าพ่อหลวงอู้มาได้
อู้มาแน่
ก็พ่อหลวงกำลังจะอู้เนี่ยพอแน่ลุงชัยอยู่เนี่ย
ก็รอฟังเนี่ย
ก็ลุง
อู้ก็บ่อู้อ่ะเออ
เออนะเอาอี สมมุติ ว่าลุงชัยวันสองวันเนี่ยลุงชัยเจ็บออดออดแอดแอดเข้าห้องยาออกห้องยา เนาะมันอู้ซื่อมันใกล้จีละตามพ่อหลวงพอหรือว่าสภาพร่างกายเหมือนซอมบี้เตียวได้อะ
โอ้
คล้ายๆซอมบี้อะ เคยดูหนังเรื่องซอมบี้ก่อน
ไปกินกาแฟก็แต่กินเอาเอาตังไปจ่าย
เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อหลวงจะอู้เข้าเรื่องเข้าราวเนี่ย ก็คือพ่อหลวงพอละมันเป็นการสมมุติของพ่อหลวงมาได้ว่าลุงชัยอาจจะอยู่ได้แบบเหมือน
เออจ้างมัน
ถ้าสมมุติลุงชัยตายเนี่ยลุงชัยจะเอาไว้กี่วัน
จ้างมัน จ้างมัน
เออเออจะถามความสมัครใจก่อน
โอ้แล้ว
เพราะว่าอันนี้จะได้บันทึกไว้เลย
เออแล้วแต่เขาไว้กี่วัน
เออเอาจะไว้ประมาณเท่าไหร่เอาเอาใจตัวว่าเลยลุงชัยเอาใจลุงชัยว่า เอาไว้กี่วันดี
เอาวันเดียวพอ
วันเดียวเนาะ
เออ
แล้วอาหารการกินเหรอ
ไว้หลายวัน
เออเอาลองอู้ด้วยความสมัครใจเขาจะจ้างเพื่อเป็นหัวเป็นโต๊ะจีนกะเขาว่าด้วยความศรัทธาของพ่อแม่พี่น้องเพื่อมาช่วยกะเขาจะซื้อคือเพื่อช่วยยากอะ
ของเพื่อนช่วยอ่ะ
คือมันช่วยเนาะง่ายเนาะ
เออ ง่าย
เออ แล้วพระเหรอ อ่าสำหรับพระที่เพิ่นมาเทศมาสวดมาอย่างเงี้ยเอากี่ตน
โตนเดียวปะ
ตนเดียวเออดีดี
เออ
ตนเดียวนี่ก็ถึงพอดีละอย่างฮอมาเก้าตนอย่าใส่ซองเก้าตน
เปิ้นก็สวด เหมือนกันหมดเลยกะ
เออถูกต้องครับยังยังแม่นพระหลวงก็คืออย่างนั้นก็คือพระก็จะสวดบทตำราก็คือเดียวกันหมดเลยบทธรรมกับธรรมเหมือนกันหมดเลย
เออ
แม่นก็สวดเหมือนกัน
แม่น
เออ เอาคนเดียวตนเดียวพอ
เออ
มาเปลืองเนาะ
แม่น
อืมอันเดี๋ยวป้าหลวงขอฮื้อลุงชัยเซ็นกันเดี๋ยวป้าหลวงจะปั๊มยาไว้เลยเนาะฟอร์มาลีนเดี๋ยวฮื้อขอปั๊มไว้เลย
เออมา เอาเลยป้อหลวงเต็มที่
เนาะใส่ไปก่อน
เออ
โอเค